สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ พักสักหน่อย ข้อท่องจำ พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ สดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่สอง อ่านปฐมกาลบทที่สอง ข้อที่สองถึงสาม อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีลูกา เก้าถึงสิบ พระเจ้าได้หยุดพักในวันที่เจ็ดของสัปดาห์แห่งการสร้างสรรค์เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเรา พระองค์ตรัสในอพยพบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ สิบถึงสิบเอ็ด ว่าแม้แต่แผ่นดินก็ควรได้รับการเพาะปลูกเป็นเวลาหกปีแล้ว จึงให้หยุดพักในปีที่เจ็ด เราทุกคนจำเป็นต้องหยุดพักเป็นครั้งคราว เพื่อให้เราสดชื่น เพียงพอที่จะทำสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกให้เราทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลายคนเสียใจเพราะพวกเขาแทบจะไม่ได้หยุดพักเลย บางคนทำงานมาหลายปีโดยไม่ได้พักเลย สิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจก็คือ การใช้เวลาหยุดพักจะช่วยให้พวกเขามีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อพวกเขากลับมาทำงานอีกครั้ง ในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ สิบเก้า ข้อที่หนึ่งถึงแปด เอลียาเพิ่งเรียกไฟลงมาจากสวรรค์และนำการฟื้นฟูมาสู่แผ่นดิน จากนั้นเขาได้ยินว่าเยเซเบลต้องการฆ่าเขาและวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด เมื่อเขาไปถึงต้นจูนิเปอร์ ต้นซากเขาก็เหนื่อย และในสภาพนั้น เขาก็ให้พระเจ้าฆ่าเขา พระเจ้าทรงทราบว่าเขาไม่อยากตายจริงๆ เขาแค่ต้องการหยุดพัก พระองค์ทำให้เขาหลับและส่งทูตสวรรค์มาให้อาหารเขาสองครั้ง หลังจากหยุดพักและรับประทานอาหารอย่างดี เขาก็ได้รับการเสริมกำลังให้ดำเนินต่อไปอีก สี่สิบ วัน บางครั้งเหตุผลที่ท่านรู้สึกหงุดหงิดก็คือท่านไม่ได้หยุดพักมาระยะหนึ่ง ลองนอนและรับประทานอาหารเพียงวันเดียวแล้วท่านจะเห็นความแตกต่าง การหยุดพักไม่แพง หากท่านไม่มีเงินเดินทาง หรือเช็คอินที่โรงแรม ท่านสามารถไปที่บ้านของสมาชิกในครอบครัวหรือสถานที่เงียบสงบที่ท่านรู้ว่าไม่มีใครมารบกวนท่าน และเพียงแค่หยุดพักที่นั่น ท่านต้องหยุดพักเป็นประจำทุกสัปดาห์และทุกปี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากการทำงานหนักเป็นเวลานาน เช่นเดียวกับที่เอลียาทำในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบแปด ไม่ว่าท่านจะได้รับการเจิมอย่างไร ตราบใดที่ท่านยังอยู่บนโลกนี้ ท่านจำเป็นต้องหยุดพักเป็นครั้งคราว เหตุผลเดียวที่ข้าพเจ้าสามารถเป็นเจ้าภาพงาน The Holy Ghost Service ได้ทุกเดือนมาเกือบ สี่สิบ ปีก็คือ ข้าพเจ้าหยุดพักเมื่อจำเป็น หลังจากโปรแกรมหลังจากโปรแกรมที่กินเวลานานอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ ข้าพเจ้าจะหยุดพักและหยุดพักให้เพียงพอ อย่ารอให้แพทย์ให้ท่านนอนพัก เพราะถึงเวลานั้นค่าใช้จ่ายจะแพงขึ้น และท่านจะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องหยุดพักนานกว่าที่ท่านต้องการ ประเด็นสำคัญ พระเจ้าไม่ได้สร้างร่างกายของท่านให้ทำงานไม่หยุด หยุดพักเป็นครั้งคราว